ก่อนจะเข้าเนื้อหาของจันทบุรี เรามาย้อนความทรงจำด้วยกันสักนิดนึง ว่าคืนหนึ่งคืนนั้นที่เมืองจันทร์มันเกิดอะไรขึ้นกับเป็ดบ้าง ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับวันนั้นเป็นวันที่เราขับรถหาที่แขวนเปลนอนทั่วเมืองจันทร์เพราะว่าเข้าอุทยานไม่ทัน เกือบจะแวะนอนป้อมตำรวจร้างด้วยนะ แต่ว่ากลัวผีแล้วก็สิบล้อวิ่งดังมาก นอนไม่ได้ ก็เลยขับต่อไปเรื่อยๆจนเกือบเที่ยงคืนก็ได้มานอนที่แขวงการทาง ปลุกไปอาบน้ำเสร็จกว่าจะได้นอนก็เกือบตีหนึ่ง ปรากฏว่ากูนอนไม่หลับมึงจนตีสี่ถึงจะเริ่มเคลิ้มเท่านั้นแหละ มีใครก็ไม่รู้ มาเปิดโทรศัพท์ดูละครคุณธรรมข้างๆกูเลยสรุปวันนั้นไม่ได้นอนถึงเช้า จนต้องไปนอนวัด และเจอกับหมูที่แปลงร่างเป็นหมาประมาณนี้นะครับ จริงๆที่มาจันทบุรีวันนี้เนี่ยเพราะเรานัดกับน้องสาวคนหนึ่งไว้ ซึ่งเธอมาไกลจากยะลา และแน่นอนว่าที่จันทบุรีช่วงนี้เนี่ยคือทุเรียนเยอะมาก มองไปทางไหนก็มีแต่ทุเรียนจริงๆนะมึงทุเรียนทุเรียนทุเรียนแล้วก็ทุเรียน เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยไม่เคยเจอทุเรียนเยอะเท่านี้มาก่อนในชีวิต นี่มันดินแดนแห่งทุเรียนชัดๆเป็ดใช้เวลาตามหาน้องสาวคนนี้อยู่พักหนึ่งนะครับ ผิดทางบ้างถูกทางบ้าง จนได้มาเจอกันในที่สุด และผู้หญิงคนนี้ก็คือน้องดา พี่สาวของเจ้าวันแห่งร้านกาแฟวากาบอนจังหวัดยะลานั่นเองครับ ถ้าจำกันไม่ได้นะครับ เจ้าวันคือคนที่ปั่นจักรยานจากเบตงไปแม่สายกับเบียร์สดเฟสเฟ่นั่นแหละครับ วันนี้เราจะชวนดาโดดงานไปกินกาแฟที่จันทบุรีกัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ รวมถึงถามเรื่องที่มาทำงานไกลถึงที่นี่ด้วยครับ ซึ่งเรามาร้านกาแฟลับๆแห่งหนึ่งของจันทบุรีที่ซ่อนตัวอยู่หลังตึกเก่า ก่อนจะสั่งกาแฟมากินให้หายปวดหัว แล้วบทสนทนาของเราจึงเริ่มขึ้น ดาเป็นลูกเพจเรามานานแล้วนะครับ มีความผูกพันกับกาแฟไม่น้อยเลย ร้านวากาบอนที่ยะลานี่ก็เปิดกับเจ้าวัน แต่ดาเองก็ไม่ค่อยจะได้อยู่ยะลาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะตั้งแต่ลาออกจากงานราชการในวัย ยี่สิบ ปลายๆ ก็เริ่มผันตัวเองเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมทุเรียน มาทำงานเกี่ยวกับทุเรียนในทุกๆฤดูกาล คัดทุเรียนบ้าง ส่งทุเรียนบ้าง บางครั้งก็มีไปเก็บหรือไปรับจากสวนด้วยนะ ซึ่งงานส่วนนี้เนี่ยเป็นรายได้หลัก และที่สำคัญรายได้ดีมากๆด้วย แอบบอกนิดนึงนะครับว่ามีตัวเลขถึงหกหลักกันเลยนะ โอ้โห เยอะ และอีกส่วนงานหนึ่งครับคือการยกร้านวากาบอลมาเปิดแผงขายกาแฟที่นี่ ขายกาแฟตอนกลางวัน ส่วนทุเรียนเนี่ยก็ไปทำตอนกลางคืน ซึ่งลูกค้าที่มาซื้อกาแฟหลักๆ ก็คือคนที่มาทำทุเรียนในละแวกตลาดเนินสูงเนี่ยแหละครับ วันวันหนึ่งเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่าร้อยแก้วเลยนะมึงพูดเป็นเล่นไป มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้เนี่ยล้วนติดกาแฟกันจริงๆเลยนะครับ คุยกันเพลินๆ ดาก็ชวนเรามาที่ร้านขายกาแฟของดาเอง แต่แทนที่จะชงกาแฟให้เรากิน นางกลับเอาทุเรียนมาให้เราลูกเบิ้ลเริ่ม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาท เราเองก็ซัดจนหมดลูกเหมือนกันเว้ย <laughs> ใครจะไปยอมหน่อยนะ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความชิบหายของการนอนไม่หลับที่จันทบุรีในคืนนั้นของเป็ด คือเป็ดอะเป็นคนไม่ค่อยกินทุเรียนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแพงที่สำคัญเวลากินทุเรียนแล้วต่อมรับรสชาติของเรามันจะเพี้ยน ซึ่งส่งผลต่อรสชาติกาแฟด้วย แต่เราไม่อยากจะรู้มาก่อนนะว่าการกินทุเรียนแล้วมันทำให้นอนไม่หลับ พยายามหาข้อมูลแล้วก็งานวิจัยมาอ่านเว้ย มีบอกบ้างแหละว่าสาเหตุที่นอนไม่หลับส่วนหนึ่งเพราะทุเรียนทำปฏิกิริยาอะไรไม่รู้กับร่างกาย แต่ก็ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจน แต่ทั้งนี้กูก็สันนิษฐานว่าที่นอนไม่หลับเนี่ยเพราะทุเรียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟันธง เพราะครั้งที่สองที่เราลองกินทุเรียนในปีนี้ก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยมึง คือตาสว่างกระวนกระวาย แล้วก็นอนไม่หลับ เอาเป็นว่าใครมีข้อมูลในเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้สงสัยจริงๆ สุดท้ายการที่ได้มาเจอกับดาในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการเปิดโลกใหม่ของเราในเรื่องของการหารายได้เกี่ยวกับทุเรียนมากเลยนะครับเรียกได้ว่าอุตสาหกรรมทุเรียนที่จันทบุรีเนี่ยคือยิ่งใหญ่มากและมีมูลค่าสูงมากๆอีกด้วย และที่สำคัญการที่ดาเอาทุเรียนมาให้เรากินในครั้งนี้เนี่ยเราจึงได้ตระหนักว่าทุเรียนแม่งโคตรอร่อยเลยนะ แต่กินมากไปก็ไม่ดีกับร่างกายเช่นกัน เช่นการทำให้กูนอนไม่หลับทั้งคืนนั่นแหละ โอ้แม่เจ้า